ไม่แต่ว่าเสื้อเจแปนมันเป็นของประหยัด
สามร้อยใบไข่ใหม่
จัดไปพี่
ลูกละยี่สิบบาท ห้ามดู spoil ห้ามดู spoil
รูนทองพี่หมดวะ
พี่พี่อย่าโชว์ spoil ดิ
เท่าไหร่วะร้อย
บัตรแรกรับ costume อาวุธ
ครบร้อยใบครบร้อยใบ
วี หนึ่ง สามารถแลกได้ที่หน้าเพจเมื่อสะสมครบหนึ่งร้อยใบ
ร้อยใบ
เออเอายังไงวะไหม
เอาแค่มอร์ฟีก็บอก
รอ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 พี่ก๊อฟวาร์ปแล
วะไหมวะไหมวายวะอีกแล้
วจริง
ว
โหมตายหมดแล้ว
ไหนมันมีมีมีอะไรมาใหม่บ้างวะ
ถือไข่พี่ก๊อฟไข่พี่
เนี่ยเหรอบัตร market box เหรอ อ่ะพี่ลองสักสามร้อยก่อนแล้วสามร้อย
สามร้อย พี่เติมไปแล้วเหรอพี่ก๊อฟ
เติมไปแล้ว
หืม
เติมไปแล้วเติมไปแล้ว
ผมหมดแล้วแคสอะ
เติมดิหมดแล้วก็เติมดิ
<laughs>
ชอบ
ไหนขอดูหน่อยดิในของข้างในมีอะไรบ้าง
ชอบคำนี้ว่า
อ๋อมันมีชุด
มีกำมีมีกำไรเลือดนะพี่ก๊อฟกล่องนั้นกล่องนะถ้าถ้าเป็นกระชนะกำไรเลือดดีสุดไม่แต่ว่าเสื้อเจแปนมันเป็น
มีชุดเจแปน
สามร้อยใบไข่ใหม่
ของประหยัด
จัดไปพี่
ลูกละยี่สิบบาทไปช้าๆ
กางเกงอะไรวะ
ไปแบบช้า
เดี๋ยวนะพี่ stream อยู่ใช่ไหม
ๆรองเท้าใช่
เอาพี่ผมได้เสื้อ
นี่ไงได้ ไงได้เสื้อมาล้านหนึ่งอะ
เอ้ยอยากได้เสื้อ
เสื้อเสื้อออกเสื้อ
ได้เสื้อสามตัวแล้วไอ้เหี้ย
เสื้อออกเป็นขี้เลย
เสื้อส้มขอพ้าคนละตัวครับ
อะไรวะได้แต่กระดิ่งกับเจแปนกูไม่เห็นจะมีการแตกออกเลย
A few minutes later.
ตัวบีเหรอได้ jewelry box เนี่ยคืออะไรวะ
หนึ่งร้อยยี่สิบร้อยสิบสามกล่องผ่านไป
ได้แต่กล่อง
กางเกงก็ใส่เป็นไทยเอา
สองร้อยกล่องผ่านไป เฮ้ย
ไอ้บอลมูมูมาแทรก
เฮ้ยไอ้ไอ้เหี้ยมากล่องสุดท้าย
เฮ้ยพี่เฮ้ยได้เฉย
เอ้ย เอาดี
ทำไร
ดี
เอาดี
วะ
โอ้เอาคุ้มแล้วที่ที่ที่พี่ก๊อฟเปิดไป
คุ้มแล้วพี่
คุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว
คุ้มแล้วคุ้มแล้วพี่อันนี้สุดสุดไอ้กำไรนี่สุดจริง
คุ้มแล้วพี่
เอองั้นก็อย่าเพิ่งเปิดแล้วกันให้
เฮ้ยมาหนึ่ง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 ขอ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 บุกขอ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 บุกไอ้นนท์มีรูทองแก่นอนนอน
อย่างน้อย นี่นอนนอนนอนเป็นหัวอยู่
ไอ้นนท์มีรูทองแก่นอนน้อง
A few minutes later.
พี่ก๊อฟมาหาอีกแล้วพี่ก๊อฟ
ได้ไม่เปิดรูนทองเลยพี่
แม่แตก
พอแล้ว
แต่อย่างน้อยบอกไม่ลดพี่ก๊อฟอย่างน้อยชื่นใจหนึ่งอย่างละ
ใช่
พี่ก๊อฟซับก็ดู spoil ตัวเองไปแล้วนะ
อืม
ห้ามดู spoil ห้ามดู spoil
รูนทองพี่หมดวะ
พี่พี่อย่าโชว์ spoil ดิ แต่แม่งประหยัดนะประหยัดกว่าตีโบเจ็ดโบแปดโบเก้าใหม่เยอะเลย
จริงจริงมันก็ประหยัด
อุ้ยเฮียได้อะไรเนี่ย
ที่จริง ที่จริงนะพี่ก๊อฟบวกถ้ากล่องเนี้ยมันมาตั้งแต่ที่พี่ก๊อฟบวกวันนั้นนะก็คือราคา
แม่หมดแล้ว
ไป
แทบไม่ต่างเลยนะสองร้อยสามร้อยอ่ะ
สามกล่องจบ
ไอ้เชี่ยเอ้ย
อุ้ย
แต่อารมณ์เริ่มมาอารมณ์เริ่มมา
ขอสัก
นั่นแหละพี่
สองสาม
ห้ากล่อง
ไอ้เบอร์สองอ่ะ
พันแค
สอง
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่หน้า
สนะพี่
สาม
หน้าสุดท้ายมั้งหน้าสุดท้ายมั้งพี่ถ้าจำไม่ผิด
สี่ ห้า
สีเปลี่ยนสี
ผมใส่แล้วไม่เห็นเป็นไงเลย
เป็น
มันมันเพิ่มเวทมันเพิ่มเวท
นั่นไงเขาตูมไปไก่เปลี่ยนสีนี่เปลี่ยนเป็น
เพิ่ม เอ็ม พีดับเบิลยู
เฮ้ย
ไม่
ชุด
ติดอะไรเฮีย
ไม่มันคือเปลี่ยนสี
ไก่มีชุดแล้วนี่ไก่เป็นตัวสีขาวแล้ว
เปอร์เซ็นต์เพิ่มเปอร์เซ็นต์ปีกเพิ่ม
โอ้โหปีกสีทองครับผมเฮ้ย
ออกบวกสิบ
อย่าเพิ่ง
อยากบวก
ทีนึง
ยุ่งกับกูแป๊บหนึ่ง
อยากบวกสิบเอ็ดว่ะ
จะได้ stat ที่เยอะกว่า
เฮียไม่ไม่อยากตีแล้วว่ะ เฮ้ยแต่ราคาก็ไม่ได้
เพิ่มเวทอะที่ก็จะจำได้ไก่ไก่ควีนเพิ่มเวท
อีกสิบทีถ้าสมมติไม่ติดไม่ติดละหก
บอก
เจ็ด
บอกพี่เฟิร์สถอดแล้วใส่ใหม่เขาบอกงี้
แปด เก้า ว้า
เขาทองกันหน่อยเอง
วมาแล้วเว้ย
ทองครับ
เหี้ย
ติดว่ะ
มาสัก
เอา
เอาดี
ที
แล้ว
นี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยอย่างงี้ถ้าสมมติอาวุธก็เป็นยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ก็เพิ่มเพิ่มหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ไปพี่
กอล์ฟ
ไม่มันเหลือเจ็ดกล่องตีจบจบเลย
ตีตีให้มันไอ้นี่จบจบไป
กินไก่เหรอ
ใช่มันมี skin ไก่ skin นู่น skin นี่หลายอย่าง
จบ จบพอแค่นี้ไม่ตี ก็มามึงซื้อตรงไหนวะ
ซื้อที่ เอ็นพี
ฮะ
ซี ป่ะ
ซื้อ
ลอง
เอ็ม
ตรงไหนวะ
ซื้อที่พี
พี ซี
ซี พี่กอฟ
เอ็น พี ซี ที่เดิมอะ
เอ็มพีซี ตัวเดิมเลยพี่
ตัวนี้เหรอ
ตัวดำตัวดำพี่กอฟตัวดำ
กล่องทองก็ตัวนี้เนี่ยตัวดำ
โอ้โหยัดแม่แสนซีเจลไม่ขายไม่แคสไว้ได้
สิบล้านอ่ะไอ้เหี้ยพี่ซื้อร้อยกล่องอ่ะ
ให้เขาเขาเขามาผ่านเขามาผ่านกันเองไง
อันอะขอขอสามร้อยกล่อง สามสิบเอ็ม จบ
แต่มันต้องใช้ cash เปิดอีกทีนะ
ฮะ
พี่ต้องไปซื้อกุญแจ
เออไม่ต้องใช้แค
ใช่ต
อีก
พี่
้
สเปิดด้วยนะ
ต้องไป
องไปซื้อ
ต้องไปซื้อกุญแจอีก
ซื้อกุญแจ
กุญแจ
นะ อีกสามร้อยอัน
ร้อยร้อยอันเก้าพันพี่ร้อยอันเก้าพันเก้าพันแคส
กุญแจนะ อ๋อ โหเก้าเก้าพันแคสเท่ากับการแตกเก้าสามกล่องเองไอ้สัส
หมื่นนึงอ่ะ
อย่างงี้ถูกอยู่อย่างงี้ถูกอยู่ อันนี้คือข้างในกล่องมีจุกนมโบทองวิว แล้วก็คอร์สอาวุธเออนี่อะไรเนี่ยแล้วไหนคอร์สอาวุธวะไหนวะ
เป็นใบเป็นตั๋วเป็นตั๋วต้อง
แล้วมัน ticket ทำอะไร
เป็นใบเป็นใบพี่ต้องครบ
ครบต้อง
เท่าไหร่วะร้อย
บัตรแลก
ครบร้อยใบครบร้อยใบ
รับ costume อาวุธ วี หนึ่ง สามารถแลกได้ที่หน้าเพจเมื่อสะสมครบหนึ่งร้อยใบ
ร้อยใบอืม
เมื่อแลกไปแล้วไม่สามารถแลกอาชีพนั้นได้
แต่แล้ววี ไอ พีคืออะไร
One hour later.
ว่าแต่ถ้างั้น
ไหนวะกูไม่เห็นได้จุกนมเลย
ผมก็ไม่ได้พี่เปิดหลายเป็นร้อยละ
เฮ้ยเนี่ยได้โบทอง
เอ้าทำไมพี่ได้อ่ะ
โบทอง
อ้าวโบทองก็คือจุกนมมันแหละพี่พี่พี่กอฟ
หรอ
ใช่โบทองเทียบเท่ากับจูบนมเลยพี่
ใช่มันมัน stat เดียวกับจุกนม
อะไรอ่ะกูว่าตัวพี่กอล์ฟบักไอ้แม่เย็ด
เฮ้ยแต่ แต่โบทองเป็น magic power นะแต่จุกนมเป็น damage
ใช่พี่ใส่
ใช่ใช่
นะ
พี่พี่ใส่โบทองพี่ใส่โบทองดีกว่าจุกนมนะ
มันเป็นสองมันเป็นสอง damage เหมือนกันไง
โอ้ยแล้วไม่พูดอะไรเฮียแล้วก็ตี
ถ้าแกมอ่ะ
X บวกสิบไปแล้วจุกนมไม่เอาอะไรเฮียไม่
ไม่
แบงค์
ทำแล้ว
โบโบทองมันเพิ่งมาเป็นใครจะไปรู้อ่ะพี่กอฟ
เอ้ยรับ
เออมันเพิ่งมาพี่
เฮ้ยได้โบทองสองอันเลย
เก็บไว้ก่อน
แสบตา
แสง
เฮ้ยได้ครบร้อยแล้วไอ้เฟิร์สแลกยังมึงแลกยัง
น่า
ผมทักไปแล้วเขายังไม่ตอบพี่ก๊อฟ แต่พี่ต้องพี่ทักเขาไปยังเดียว
ทักแล้วเนี่ยคุยเพจ
A few minutes later.
เฮ้ยเฟิร์สเขาบอกเรียบร้อยแล้วแล้วมันอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนอะ
อยู่ในคลังป่ะพี่
ไอ้นั่นเปล่าที่เล่นไอเปล่า
เออนี่ไง Ultimate I อ๋อนี่ไงมันก็เป็นนี่นี่
เล่นไอ
วี หนึ่ง Gamber
แต่มันเพิ่มอะไรเพื่อนมันเพิ่มอะไร
Magic Power ร้อยพลังชีวิตเพิ่มขึ้นห้าร้อย
Magic Power หนึ่งร้อยโอ้โหเยอะจัด
แม่ป่าหน้าสั่นอะกูบอกให้
ใส่เลยพี่ก๊อฟใส่เลย
โอ้พี่ก๊อฟผมใส่แล้ว
แล้วถ้าเกิด
ไอ้บอมอะไรเส
<laughs>
ว่าแล้วคนที่เก่งใครเนี่ย
อะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ย
คนที่เก่งน่าจะเป็นคนดู
มันเขียวแดงแล้วมันเขียวแดงแล้วมันเขียวแดงแล้ว
ก๊อฟหลัง
มึงรับมึงรับเทรดไอ้เทรดกูดิ
เฮ้ย defense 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 อุ้ยโดนตันเฮ้ย gunner ยิงเฮ้ย gunner ยิง
รับสิรับสิกูเทรด
เฮ้ยปั๊มเลือดไม่ได้โอ้ย
ไม่มันจะให้มึงหรือเปล่า
ลืมใส่แป๊บนึงแป๊บนึงกูลืมกูกู
ตันตันแล้วตันแล้วตันแล้ว
ไม่ไม่
เฮ
ตันหมด
กูกูลืม
ลอยู่พี่
แล้ว
กูลืมกูลืมใส่มาโคมนึง
เฮลอยู่ เฮลอยู่ เฮลอยู่เฮลอยู่เฮลอยู่
เฮ้ยไอจินถอย
โดนตันโดนลุมสองตัวสามตัวสี่ตัว
เออเออ
ไอ้เดเทลฮิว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 
ตันตันให้อยู่ตันแล้วตันแล้วตันแล้วตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เคลียร์บอลให้หน่อยเคลียร์บอลให้หน่อย
เฮลอยู่เฮลอยู่
โดนคอมโดนคอมเดินไม่ได้โดนคอมเดินไม่ได้นึง
ผมก็เดินไม่ได้พี่
บ๊อบอยู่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 
พี่ก๊อฟใช้ออินใส่มันดิใช้
เฮลอยู่เฮลอยู่
แป๊บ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 
มินิตันใส่มันอ่ะมัน
ตายอีกตายอีกตายอีกพี่ก๊อฟตายอีก
แป๊บแป๊บ เออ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 
อยู่ชั้นไหนอยู่ชั้นไหนอยู่ชั้นไหน
ดึงใหม่ให้แล้วดึงใหม่ให้แล้ววับมาใหม่
สี่สิบสามเหรอ
วับมาใหม่วับมาใหม่ดึงแล้ว
ไม่อยู่ชั้นสองชั้นสองพี่ป๊อปชั้นสอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยพี่ผมโดนตัน กูถึก
เขียวแดงอยู่เขียวแดงเขียวแดงไปแล้วเขียว
มึงเอาเมดไปก่อนสิ
แดงแล้วเขียวแดง
แดงไปแล้วนะ
ตายตายตาย defense ตายแล้ว
ผมไล่ตัวหลังให้ผมไล่ตัวหลังให้พี่ตันแล้ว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 ตาย
เหลือลำไยเหลือลำไย
ตายตาย
ไอ้เฮียบอมเบย์ไอ้เฮียโง่
ลำไยตายลำไยตายลำไยตาย
ตายอีกตาย
เออ
โอ้
ไอ้เหี้ยหัวส้ม
ไม่มีภาพ
ล้างล้างหัวล้างหัว
มาล้างห้องในเลย
ล้าง
ขอล้างก่อน
พระ
ห้องในดีกว่าเดี๋ยวมัน
พากดวาร์ปกลับไปแล้ว
เย็ดแม่กูฆ่าเยอะจัดไอ้เหี้ยไปก่อน
แค่พี่เฟิร์สตันแม่งก็ตายแล้วไอ้บอมบี้
ไม่มีภาพเลยอ่ะ
นอนกล่องอะ
เดี๋ยวนะไม่มี เอ็น พี ซี อยู่ไหนอะ เอ็น พี ซี อยู่ไหนอะ
เอ้ยมาแล้วมามาแล้วมาแล้ว
ไปพี่ก๊อฟมาพี่
มันบอกว่ายอมแล้ว
มาแล้ว
ก๊อฟมา
เหรอวะกำลังล้างหัว มันบอกว่าถามว่ายอมแล้วเหรอวะกำลังล้างหัวนึกว่าเตือ
มาแล้วมาแล้ว
ผมเรียก
รู้นึกว่าตึงบอกงี้
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วจินนี่เรียกเรียกก็
ไอ้ลิ้นจี้ยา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 งี้
อ่าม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 า ขอ
เออ
โอ้ยบีวับกลับวับกลับพี่กลับแล้วมันโดนผมวับกลับแล้ว
ชมหน่อยเอา เอาขอ ให้มันให้มันอีกสักรอบเอาให้มันอีกสักรอบเอา
จีน
ไปมาแล้วมาแล้วพี่ก๊อฟมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้ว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 
ไอ้ดึงกูดิดึงกูดิจินไอ้จินดึงกูดิดึง
ผมผมผมเปิดให้ได้พี่
จีนจีนล้มเขียวจีนล้มเขียวจีนล้มเขียว
ไม่ต้องมาเฟิร์สไม่ต้องมาเอาเลย
รอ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 
มันยังไม่มามันยังไม่มามัน
ไปเลย
ล้มเขียวยังขาดล้มเขียวยังขาด ขาดไปใครขาดล้าไปวะล้าไม่อยู่
ไม่แต่ถ้าบัฟไม่ถ้าไม่ ถ้าบัฟก่อน
ก๊อฟตัวขวา
ไม่มาก็เอาดิพี่อ่ะ
ตัวขวาลิ้นจี้ลิ้นจี้ลิ้นจี้โดนตัน
ไม่ไม่มาก็เอาดิสัตว์
อะไรกูยืนกับพี่ก๊อฟเนี่ยมา เนี่ยตันหมูตันหมูแล้วพี่ก๊อฟ
ตาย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 สอง
ตายหมดเลยเจอตันหมู
เหลือสองตัวเหลือสองตัวเหลือพักหลังเหลือพักหลังเหลือมาฟรีเอาหน่อย
ฟ้าปล่อยเลยฟ้าปล่อยเลยเออเอายังไง
เออเอาให้อยู่
เอาแค่มาฟรีก็บอก
วะไหม
รอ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 พี่ก๊อฟวาร์ปแล้วบิง
วะไหมวะวายวะอีกแล้ ว
ไอ้เหี้ยตันหมู่ทีมันหายหมดเลยว่ะพี่ก๊อฟ
รีบับดิรีบับดิ
เออ บางจัด
พี่ก๊อฟกดเข้าเลย
อันไหนอะใช้แล้วเราขั้นสูงขั้นสูงปะ
ขั้นสูงพี่
โอเคไปขั้นสูงมา
ร้อยแปดสิบ
เข้ามาละ
แล้วผมไปไงอ่ะ
ดันลอยฟ้า
เอ่อกดเข้าไปที่กล่องลอยฟ้าแล้วก็เลือกข้อข้อสอง
เกาะแห่งฟากฟ้าอ่ะแล้วข้อสอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะบอสบอสบอสที่
ต้องตั้งตีพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดต้องตั้งตีด้วยนะ
บอสที่ทีมงานเขาไอ้นี่อยู่เขาเขา test อยู่เนี่ยตัวอะไร
ก็กูอยู่กับเขาเนี่ย
ไปแล้วพี่ก็เข้าไปเลย
วะ
A few minutes later.
อะไรเจอบอสละ
อ่ะแล้วก็ตีเลย
เดี๋ยวบอสแล้วรอเอาเลยเหรอไม่รอแบบ
พี่ก๊อฟ
ไม่ถ้าถ้าไหวตีเลยก็ได้พี่
อ่าเหยียบแม่ได้มา
บอสยังกาก
ทำไมตีกูอะ
เย็นนึกว่า นึกว่าตีบอสหมู
เอออารมณ์เหมือนบอสหมูตัวเองเลย
ตีดอกสามแสนเลยเหรอวะ
อ่ะ
เนี่ยแล้วกล่องกล่องก็จะตกจากบอสอะ
ทีนี้พอ พี่เก็บกล่องอ้าว
ไหนอะ
ไม่ตก
เนี่ยกล่อง
เจ็ดเก็บคนเดียวเลยเฮียน่ะสามอันน่ะ
เอาเนี่ย ก็คือคือคือกล่อง
เก็บละ
อ่ะพี่ได้สามกล่อง
กูต้องเก็บปะ
ต้องเก็บทุกคน
ตรวจสอบหีบสมบัติเหรอ
ต้องต้องต้องกดหยิบสมบัติทุกคนเพราะว่าไม่งั้นมันจะเข้า
อ่ะ
อ่า
ประตูต่อไปไม่ได้แล้ว
อ่า
กดแล้วได้อะไรวะ
ก็ออกวาร์ปพี่แล้วก็ออกวาร์ปประตูนี้ครับประตูนี้ประตูนี้
กลาง
อ่า
เมื่อกี้เราเข้าประตูนั้นเสร็จแล้วเราก็กุญแจอะมันจะทำให้เราเข้าประตูนี้ได้ถ้าเราไม่เก็บมันจะเข้าไม่ได้
โอเคมาปั๊บต่อปุ๊บ
อ่า
อ่ะแล้วก็ตีเออลากลากไปพี่แล้วก็ตีตีสุดท้ายก็ได้
เอ้ยไอ้ปั๊บปั๊บ
A few minutes later.
อ่ะอันนี้ไอตัวที่สองจะเป็น ตัว ตัวตัวซาตานไฟไฟ
อืมเนี่ยถึกไหมล่ะ
ตีเลย
ผมว่าอย่างกากไอ้เหี้ย
พี่ ดูของด้วย พี่ลองคิดสภาพคนอื่นด้วยดิ
ตัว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 บอสตัวที่สามอ่ะ
อ่า แล้วไง
อ่า
อ่าเสร็จ
ต่อ
นี้ก็เก็บเหมือนเหมือนเดิม
แล้วปุ๊บ
กูต้องหยิบกุญแจเอา
เหมือนเดิม หยิบ
ออกออก
หยิบกุญแจ
กุญแจแล้วก็ออก
อ่าหยิบแล้ว
แล้วก็ไปไปเข้าเข้าประตูที่สามต่อคราวนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
นี่เหรอสีแดงนี่เหรอ
หนึ่งร้อยเจ็ด
ใช่ใช่มังกร
ใช่ใช่พี่ต้องรอให้มันแปลงร่างก่อนนะตีไป
เพราะ
ไอ้อ้วน
ประมาณ ครึ่งหนึ่งมั้ง
เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะแปลงร่างเป็นมังกรไฟมังกรแดง
ใช่ใช่ โอ้ยตาย
มังกรแดงก็มันแดงอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยลืมลืมไปว่าต้องอยู่ต้องอยู่ไกลๆตัวนี้
มันเดี๋ยวมันแดงกว่านี้
ใช่ใช่มันจะเป็นตัวใหญ่เลยนี่ไงแปลงละ
โอ้ยเหี้ย
ตีไปเลยครับ
พี่ก๊อฟมันอ้วนมากพี่
ตาม
เออพี่ปาอยู่พี่ปาอยู่
มันอ้วนมาก
พี่รัดนะ พี่ก๊อฟพี่รัดนะพี่กดคูณอ่ะ
เออ
มังกรฟ้า
มังกรฟ้าอ้วนตัวใหญ่
อืม ได้แล้ว
ได้ไหม
นี่ไงได้กุได้ได้ได้กล่องเงินด้วย
อ่ะเราต้อง เราต้องทำไงอะ
อ่า
ออกเสร็จแล้วออกแล้วออกเลยก็ได้
หมดแล้วครับนี่พี่ก็ดูว่าพี่ได้กล่องมากี่อันแต่ว่า หลักๆพี่สมมุติว่าถ้าพี่อยากได้ของดีหน่อยพี่ก็เก็บของเงินเอาไว้แล้วก็ทยอยกระจายกล่องอันนั้นคนละกล่องสองกล่องอะไรเงี้ย
มันมีทั้งหมดสามหกเจ็ดแปดมีแปดกล่องเรามีสามคน
ไม่แต่ว่าจีมันบอกหน้าเว็บอยู่นะหน้าเพจอยู่นะว่าประดับเทรดได้หมดอ่ะ
แปดเก้า
อ้าว
อ้าวมันบอกว่าเทรดได้ใช่ไหม
เอาเหรอ
อ่างั้นพี่งั้นพี่งั้นก็ไอ้เฟิร์ส
ไอ้มาเขียนมาเขียนมาเขียนเขียน
อ่ะ
คนละครึ่งกับพี่เอาไปเปิดเอา
อันนี้มันเขียนมันเขียนที่หน้าหน้าหน้าเพจเลย
อ่าใช่
อ่ะเสร็จปุ๊บ
ถ้าถ้ามันเทรดได้ก็ไม่มีปัญหา
อ่า ผมต้องซื้ออันไหนอ่ะ
แล้วก็ซื้อ ซื้อซ
ซื้อกุญแจตามตามสีกล่องมันจะได้
ื้อคีย์สีฟ้า
ประดับไง
รูบี้ได้อะไรนู่นนี่
กดได้เงิน รูบี้เฮียอะไรนี่ไงประดับ
เออใช่
นี่ไงได้แล้วนี่ไงเยลิง
เอียริง
เยลิงเพิ่มเลยเฟิร์ส
แล้วก็รูบี้ เอียริงเพิ่ม damage
มันมีมัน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 มีมันมีสาม
ก็
เอ้ยเยลิงมาว่ะ
สายมันมีสามสาย
ก็ไม่ได้อะไรเลย
ไม่เป็นได้เฮียอะไรเลย
damage สิบไปมาอีกแล้วพี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ต้นเกมกันหรอก
อะไร อะไรเอากูไม่ลง
ขอเดินตลาดก็
เอาตัวเดียวเหรอ
คือ คือคือเวลามาไม่ไม่ได้
ตัวเดียวเหรอ
คือเวลามาไม่ได้ห่วงพี่เฟิร์นหรอกเราห่วงจินมากกว่า
ตัวเดียวเหรอ
เฟิร์สมันมาผมพี่เฟิร์ส
มันทะลุเลยมันทะลุเลยไอ้จี๊ดมันไม่สนกูแล้วน้อง
ผมวิ่งอยู่ไปหนึ่งพี่วิ่งก่อน
ไม่ไม่มาไปกอบแล้ว
เตรียมตัววาร์ปเรียบร้อย
วาร์ปเรียบร้อย
ลอย
มันมาพี่ด้านหลัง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 
เปิดมา
ถ้ามีจีสามจีสี่ผมผมถ้าเป็นผมผมกดทางเซตอะเอาเปิดกันแม่งเลย
แล้วไงต่อโยนของแล้วก็มึงก็ตีใครอ่ะโยนของแล้วตีใครอ่ะ โยนของแล้วก็โดนกูปาดิกูขยับนิดนึงอ่ะดิ ปาอีกแล้ว
วาร์ป
พี่พูดมันสองคนเอง ว้ายกดบัตรไม่ทันใช้เลยตายเลย
โดนชี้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 
อะไรวะน่ะ
โดนขี้โดนขี้
กดบัตรกดบัตรไม่ทันใช้เลยตายแล้วเฮ้ยพี่พี่รีพี่รีไฟไก่เป็นเอาสองเปอร์ดีป่าวะแบบว่าเปอร์โจมกัน
หรือว่าไง ก็ก็วันนั้นพี่บอกพี่จะรีอยู่แล้วนี่
ถ้าจะถ้าเอาจะถ้าจะเอาสุดอะดีสุดแล้ว
เออใช่
พวกล้างบัฟมั่ง
ตอนนั้นพี่บอกพี่บอกพี่พี่เกียจเลีย
เออวันนั้นพี่บอกพี่จะรีอยู่นะ
แต่คือ ไอ้เชี่ยเอ้ย สัตว์มา ดีเดียวอยู่กับเมืองรีแม่งเลยเฮีย
อารมณ์แบบว่าล้างล้างสตันเพื่อนอ่ะเออล้างพวก
มัจฉามัจฉายืนกลางเมือง
ชึบ เฮ้ยจะเออ
ยาเวทก็เอาไปให้พี่ก๊อฟก็ได้
ได้
แต่ ไอ ดี เค ก็เก็บไว้ใช้เอง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ได้เป็นร้อย
ปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บพวกเพียเพียเออ
A few minutes later.
เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
ใช่เหรอ
พี่
เออในที่สุดปัดเดี๋ยวปัด
ปัดพี่ปัดปัด
ปัดอีกร้อยอัน <laughs> ไป
โอ้ยโต
ปัดไม่กี่ทีหรอกปัดปัดไม่ยาก
พูดเกินไป
พี่มันสองแถวนะ
เออไม่ยากจริงๆ
โอเค
โสดโสดโสด
อ๋อ อุ้ยเฮีย
อุ้ย
แต่ล้ม
โอ้ย
แม่
แต่ล้มสอง
ทำกันได้ลง
โอ้ย
ทำกันได้ลง
กันได้ลงสี่ศอก
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
เอานี้เอานี้เอาอันนี้แหละเอานี้
นี่แหละพี่
เอานี้แหละเอานี้แหละ
แหละสามสามพี่สุดๆแล้วใช่ใช่
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วไปเอาสวยแล้ว
สุดแล้วสุด
ใช่
ไปละไปละไปละ
แล้วสุดแล้ว
เราให้โควต้าห้าที เราจะไปนอนละ หนึ่ง
ถูกครับถูกถูก
สอง
ตาห้านาที
สาม สี่ ห้า
นั่นแหละ
แต่กูแต่กูตบแต่กูตบทีเดียวไง
โดนเปิดอ่ะ
โอเค
ก็ลองดูตอนตันเดี๋ยวา
หนึ่ง
มันมันต้องรอดูตอนวิวตาลถึงจะรู้ว่าอาชีพไหนโหดไม่โหด
ใช่ใช่
สอง
เฮียโนรูน
สาม
โน
สอง
ของจริง
รูนหรือมีรูนก็มีค่าเท่ากันน่ะ
สองชิ้นสองชิ้นที่ติดก็โนรูนนะ
ใช่
รู้ปะเนี่ยใช่
สี่
ไป
จบ
นี่จะมาสุดท้ายเนี่ย
<laughs>
เออแล้วพี่
นี่ไง
spoil spoil
เออพี่ตีวนไปดิอย่างละชิ้นละครั้งอ่ะ
เออ มึงแซดสักสักที
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 
เอออย่าอย่าขาดแอตโต
โอเคโอเคโอเค ไปอยู่แล้ว
ไอโตไม่เห็นไงไอโตไม่อยู่ไงไอโตไม่เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์แห่งมึงเซดเลย
เออ เฮ้ยมึงจริงป่าวะเนี้ย
เฮียเหรียญแม่งทำร้ายจิตใจจัดอะ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่
กูว่ามึงดวงดีตั้งแต่แรกแล้วที่กูเคย
เบาพี่ไปรอโบดีกว่าพี่กอฟรอโบดีกว่าพี่ โอ้ไม่โบด้วย
ไม่พูดไม่จาแล้ว
ร้อนร้อนอยู่
เดี๋ยวไม่โบ
ไม่ร้อนเดี๋ยวเพื่อนกูเติมอีกแสนนึงก็บอกแค่นั้นแหละ
เออ โอ้ย
พี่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 
มึงว่ามันกดจนคล้ายหมดแล้วพรุ่งนี้มันเติมเพิ่ม
One hour later.
กริ๊ง ลี่
ได้แล้วมา
เฮีย
นี่ไง
แล้ว
อืม
มาแล้วนี่ไง
เก็บไว้โบพี่เก็บไว้บวกโบนะเก็บไว้บวกโบนะ
เออ
แม่ตาแทบบอด
เฮีย ทองอาราม
ไม่แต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 ่ไอยิปซียังบวกยังเก้าอยู่ไง
อลาม
พี่
เดี๋ยวพี่
เก็บไว้ดีกว่า
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนในอนาคตอยู่แล้ว
เออ
เฮ้ย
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 โธ่
เฮ้ยชุดยิปมาว่ะ
มาแล้ว
เฮีย
โหมาไวมากเลย
ต้องอาวุธแล้วว่ะพี่อาวุธต้องอยู่ที่มือแล้วว่ะผมว่า
ทอง
ซื้อได้ยังไงต้องใช้อยู่ดี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่กอบตีไปก่อน
ตีไปก่อนตีไปก่อน
น่าติดอยู่นะ นั่นไง
นี่ไงติดแล้ว
เฮีย
เฮ้ย
นั่นไง
รอบมา
รอบมา
ติดละ
เอาโบมาใส่อีกไหมเออโบยังไม่เอ็กนี่หว่า
หมดแล้ว
ตอนนี้เปอร์กูหกสิบสามหกสิบสอง
อ
อีเหี้ย
ื
เชีย
ม
แม่งสุดจัด
คุ้มคุ้มแบบคุ้มเลยอะตอนเนี้ย
คุ้มเลยอ่ะ
เออ
ขอลุ้นด้วยดิขอลุ้นด้วยดิ โนจะเอา จี สิบสามเปล่าอยากได้หรือเปล่าหรือไม่ไม่ไอ้ก็ไอ้ก็อ๋อก็บอกไม่ทำปะ
งานแถมงานแถม เราทำสิบสี่เลยไม่คุ้ม อันนี้คือจะออกอะไรได้บ้างนะ
ลุ้นไฟเอลกับไฟไก่
ไฟเอลกับไฟไก่
ไหนขอดูดิขอดูดิอยากเห็น จี้อ่ะห้าตัวไอ้สัตว์ อย่างน้อยก็ต้องมีไฟไก่คิงสักตัววะ
เอ๊ ไม่ลุ้น spoil นะครับไม่ลุ้น spoil นะครับห้ามร้อง spoil นะครับ อยากได้อะไรนะ
ไฟไก่คิงดิ
ไฟไก่คิงเหรอ
ตัวมันยังไม่มีอ่ะ
เออต้องไฟไก่คิงไปเลย
ถ้าเผื่อกูด้วยก็สองตัว
เพี้ย
เป็นตัวอะไรครับเป็นตัวอะไรครับ
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ควีน
อุ้ยสัตว์เอ้ย
โอ้ไม่ติดไฟ
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
อืม
สวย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 
เอ้ยเหี้ยป๊อปไอ้ มุกมุกมุกลองไก่มึงได้ผลวะ
เชี่ยมีไฟวะ
เดี๋ยวถ้ามันเหลือให้พาใส่ได้
อืม มันไม่มีเปอร์เซ็นต์เหรอพี่นนท์ไก่
ถ้าอ๋อ กูรู้แล้วถ้าเป็นไฟไก่คิงมัน
มี
เอามี
ต้องล็อก
เฮ้ยสิ่งเชี่ยอะไรอ่ะ
ไอโอ๊กไง
อ๋อไก่โอก
โอ้
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
ไฟไก่ควีนมีเปอร์เซ็นต์แต่แค่น้อยกว่าไฟห้าเปอร์เซ็นต์มั้งถ้าจะไม่ผิด
ถุย อ๋ออ๋อ
ตัวที่สาม
วันนี้ก็ลุ้นเหมือนกัน
อ่าเหมือนกันนะ
ทั้งทั้งคู่
ได้สองสายเหมือนกัน
จะมีแค่วอริเออร์มูมูจะลุ้นไฟเอล
โอ้
โอ้
ไอ้เหี้ย
ตัวหกมา
วอริเออร์โมโม่ลุ้นไฟเอล
ใช่พี่
ใช่
แล้วมันจะไปว้าวอะไรวะเนี่ยลุ้นไฟเอล
ว้าวดิพี่ใช้งานได้พี่
อยากได้ไฟฟินไฟก้อนน่ะยังไม่ออกสักตัวเลยเนี่ยยังไม่มีมาให้โวเลยสไลแมนเดอร์อีเกิลเนี่ยเอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไก่ควีน
อย่าอย่าไว้รอรอ
ไก่
ไฟไฟไฟคิงคิงหรือควีนไอ้คิงแล้วอันนี้คิงอันนี้คิงอันนี้คิงแต่ไฟหรือเปล่า
รอ
ไฟหรือเปล่า
เออไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลุ้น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 
อุ้ยเฮียตกใจหมด ไปเปิดสปอยกูด่า
เอ้ย ไม่เปิด spoil ไม่เปิด spoil ไปแล้ว เบ่งแล้วยังไงโอ้
เฮีย
เออปุ๊บ โอ้
โอ้โหเฮีย
เหี้ย ไฟสัตว์เอ้ย โอ้ย จบ เหงา วิสาใส่ไก่คิงเหรอ
ใส่ควีนพี่
เออ
วิสาใส่ควีน
เฮ้ยจบจัด เอออยากเลี้ยงอยากได้สุดท้ายแล้ว อยากได้ไฟฟินนะ เปียะ ไม่ออกอะไรเลย
มันต้องเลี้ยงตั้งแต่เบิร์ด
ทองหมดเลยมั้งเนี่ย
โอเคจบ
ธรรมดาเนาะ
เหงา